ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี มีใครถูกกันบ้างเอ่ยนะครับ พิมพ์มาบอก พิมพ์มาคอมเมนต์บ้างนะครับ โอเคนะครับ ถ้าไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอบคุณที่ติดตามวันนี้ยอดเพิ่ม ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นอีกประมาณ ห้าสิบ คนนะครับ ขอบคุณนะครับ ที่ให้มาติดตามเพราะว่า ให้แนวทางที่ถูกจริงๆครับนะครับ ก็เห็นอยู่นะครับ เราไม่ได้ให้แนวทางมั่วๆ ไม่งั้นคงไม่กล้าให้มาตามนะครับ ของเราไม่ใช่จับปิงปองนะครับ เราต้องเข้าทุกวันเข้าทุกเลขนะครับ นะครับ ก็เห็นอยู่นะครับ ใครเพิ่งตามมานะครับ ถูกแบบเป็นแถวเลยนะครับ อ่า วันหนึ่งก็อย่างน้อยห้า ห้าเลขนะครับ อ่า นะครับ นะครับ อยากให้ถูกนะครับ ไม่ได้อวดโม้อะไรนะครับ คืออยากให้ถูกนะครับ นะครับ เสียดายเงินนะครับที่ลงไปนะครับ ถ้าเล่นแล้วนะครับ ไม่ได้อวดโม้อะไรนะครับ มันเข้าจริง มันเข้าจริง ก็เห็นอยู่นะครับ ย้ำแล้วย้ำอีกว่ามันเข้าจริงนะครับ รอบแรกมา เก้าเก้า ก็ตกใจ นึกว่าจะ นึกว่าวันนี้ฝั่งล่างจะมาคี่นะครับ เพราะเมื่อ เมื่อก่อนนะครับ อ่า มันก็จะสลับกันเมื่อก่อนมา ฝั่งล่างจะมาเลขคี่นะครับ ก็ที่บอกนะครับ ช่วงถ้าตามก็ อ่า ก็ให้เชื่อกันไปเป็นช่วงๆนะครับ อ่า ตามไปเถอะครับ มันยังมาอยู่นะครับ เมื่อไหร่ที่มันเปลี่ยนฝั่งก็ค่อยว่ากันนะครับ เลข ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า นะครับ มีทั้งหมด สิบ เลข แบ่งเป็นเลขคู่กับเลขคี่นะครับ ไม่มีทางที่จะไม่ถูกนะครับ อ่า แนวทางคิดสูตรของผม สี่นอยรวมเป็นหนึ่งนะครับ อ่า สี่นอย ไม่ได้เจาะเฉพาะฮานอยปกติออกอะไรไม่เกี่ยวนะ แล้วของเราก็แบ่งฝั่งให้ด้วยนะครับ เลขล่างก็คือขวามือใช่ไหมครับ อ่า เลขล่างคือฝั่งขวามือนะครับ นี่ครับ เนี่ย เก้า เนี่ย อันนี้เรียกว่าล่างนะครับ อ่า บนก็คือเนี่ย เจ็ด หก อ่า บางคน บางคนยังไม่เข้าใจ บนไม่เกี่ยวกับหลักร้อยนะ บน อันนี้คือเฉพาะสองตัวนะ โอเคนะครับ สำหรับมือใหม่บางคนก็ไม่เข้าใจนะครับ อ่า บนนึกว่ารวมหลักร้อยด้วยไม่เกี่ยวนะครับ อ่า นะครับ แล้วของเราก็เล่นต้องเล่นให้ครบ สี่นอย หรือบางคนก็สามนะครับ อ่า เพื่อให้ถูกนะครับ เพื่อให้ถูกทุกนอยนะครับ มาเฉลี่ยกันนะครับ ไม่ใช่ว่า อ่า ให้ล่างให้รูด สี่ แปด หก อ่า แล้วคุณก็ไปเล่นเฉพาะนอยหนึ่งนอยใดอย่างนั้นไม่มีประโยชน์นะครับ อ่า ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะ ถ้านะครับเข้าใจนะโอเคต้อง ต้องรู้จักเล่นนะครับต้องรู้จักเล่นนะครับรู้จักวิธีการเล่นด้วยนะครับ บอกแล้วนะครับลองคิดดูดูดีๆนะครับเลขมันมีแค่เลขคู่กับเลขคี่นะครับไม่มีทางไม่ถูกนะครับสูตรผมการันตีนะครับ คุณซื้อยังไงก็ถูกครับถูกมากถูกน้อยแค่นั้นแล้วก็แบ่งฝั่งให้แล้วนะครับ ต่อให้คุณอ่ะอย่างเช่น บนนะครับต่อให้คุณซื้อเป็นเลขคู่ฮะสี่หกแปดคุณก็ถูกอยู่ดีไหมครับ หก แปด สี่ คุณเชื่อหรือยังครับ โอเคนะครับ นะครับไม่ได้โม้อะไรนะแค่จะบอกว่าให้มั่นใจนะให้มั่นใจนะ เดี๋ยวคนคนจะบอกขี้โม้ขี้โม้ไม่ไม่ใช่นะครับคือ ด้วยความหวังดีนะครับปรารถนาดีว่าที่คิดมาแล้วว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆบางคนบอกแล้วก็ไม่เชื่อก็ไปเจาะเป็นตัวๆอยู่นั่นแหละครับไปตามคนนู้นคนนี้ให้ เขาให้ทีแปดตัวก็เจาะไปถูกบ้างไม่ถูกบ้างจะเล่นไปทำไมผมไม่เข้าใจกัน เนี่ยผมยกตัวอย่างเห็นไหมครับ นะครับผมเป็นแนวตั้งนะครับ เมื่อกี้ ขนาดมั่วๆเลยเห็นไหมคุณสลับฝั่งดูนะ บนน่ะคุณรูดคู่หกสี่หกแปดคุณถูกถูกทุกฮานอยเลยนะครับ นี่ขนาดมั่วๆนะ อ่ะแล้วคุณกลับฝั่งมา ล่างคุณมาซื้อเป็นเลขคี่เก้าคุณก็ถูกไปแล้ว สองเด้งเจ็ด มันมันแล้วก็สามอีกนะครับ คือวันหนึ่งอ่ะถ้าคุณเล่นตามที่ผมบอกนะครับ คุณถูกอย่างน้อยเจ็ดตัวนะครับ คุณเห็นอยู่นะครับโอเคนะครับอ่าก็ตามมาเถอะครับแล้วก็ช่วยกันแชร์นะครับสงสารคุณ เวลาดูไลฟ์สดไม่ถูกเลยผมก็ ผมก็ยังพยายามจะโพสต์ว่าผมถูกทุกนอยนะครับ คุณไม่ตามเองให้ให้ก็ให้ฟรีนะไม่มีสมัครสมาชิก ให้ฟรีอ่ะไม่ต้องบางอ่าบางที่ก็ อาจจะตามก็จะต้องเออมากดสมัครนู่นสมัครนี่เล่นต้องแทงด้วยผมไม่มีนะคุณจะ ไปแทงเจ้าไหนก็ไปไปแทงเถอะให้ฟรีๆอยากให้ถูกก็ชื่อตามช่องนะฮานอยรวยด้วยกันอยากให้มารวยด้วยกัน สำหรับคนที่เล่นอยู่แล้วนะอ่าช่วยกันแชร์นะครับช่วยกันแชร์เถอะครับสงสารนะ สงสารคนที่ไปตาม มั่วๆนะนะมันมั่วจริงนะให้เป็นเลขๆมันคือมั่วจริงนะครับ เข้าบ้างไม่เข้าบ้างผมดูนะครับคู่หลักการคือรูดคู่กับรูดคี่แบ่งฝั่งจบ คราวนี้ขนาดเมื่อกี้ลองสลับให้ดูนะครับมันยังถูกเลยครับ นะเชื่อเถอะครับนะครับ กล้าเล่นกล้าเล่นนะครับอ่ากล้าเล่นนะครับไม่ต้องตกใจอ่าบางที น้อยเฉพาะกิจเก้าเก้ามาเป็นเลขคี่ก็ตกใจนะครับมาอยู่แล้วครับไม่มีทางนะครับไม่มีทางไม่มา อย่างน้อยศูนย์ก็ต้องมาเห็นไหม คือสี่สูตรที่ผมให้ก็บอกแล้วเป็นสี่สูตรสี่ถึงห้าสูตรใช่ไหมอ่าถ้ารวมเบิ้ลด้วย มันออกอยู่แค่นี้นะ มันออกอยู่แค่นี้ จริงๆไม่อยากจะเผยแพร่ด้วยซ้ำฮะ นะครับ ก็ช่วยช่วยกันตามนะครับช่วยช่วยกันตามนะครับ มันออกอยู่แค่นี้นะฮะถ้าคนมีทุนนี่โหรวย รวยขี้แตกนะเอาแค่ศูนย์มาทุกวันสองตัวดูดิถ้าคุณรอบแรกคุณตามตึ๊ดเพิ่มไปเรื่อยๆเนี่ยรอบสามรอบสี่คุณก็ได้ละ มันมาแค่นี้นะครับผมจับหลักให้คุณแล้วนะฮะคุณลองนึกดีดูดีนะโอเคนะครับ มันมาแค่นี้จริงๆมันมาแค่สูตรสี่สูตรที่ผมบอกนะครับแม้แต่ลาวันนี้นะครับเห็นไหมที่ผม ลงให้ผมลบไปแล้วให้แบบเป็นเจาะๆเห็นไหมครับ มันก็มั่วเนี่ยนะเขาเรียกว่ามั่วนะแต่ถ้าผมใช้สูตรเดิมนะครับคือล่างคู่ คีย์บนนะหรือเป็นสูตรสูตรหรือเบิ้ลมันก็ต้องเข้าในสี่สูตรนี้นะครับเห็นไหมครับสามแปดล่างก็ยังมันก็มาเบิ้ลอยู่นี่ไม่โทษมาเลขคู่ก็คือสี่หกแปดอยู่ดีนะครับ นำไปใช้ได้นะครับนำไปใช้เลยครับบางทีนะครับ นำไปใช้ได้นะครับ ลองดูนะครับอ่า ก็บอกแล้วเลขมันไม่มันมันมีแค่เลขคู่กับเลขคี่นะครับยังไงคุณก็ต้องถูกนะครับ ยังไงก็ต้องถูกนะครับแต่ว่าถ้าคุณไปเจาะไง คุณซื้อร้อยตัวคุณอาจจะไม่ถูกเลยนะครับ โอเคไหมครับมันออกสมอ่าเช่นลาออกสามแปดคุณซื้อหนึ่งหกอ่ะเขาให้มาสิบตัวหนึ่งเจ็ดมัน มันจะไปซื้ออย่างนั้นทำไมล่ะครับ นะพอนึกออกนะครับโอเค เราก็มาไล่สรุปวันที่สี่เราถูกอะไรกันบ้างนะครับสูตรที่หนึ่งของเรา เลขคี่บนนะครับอ่าแล้วก็เน้นเจ็ดอีกไหมครับก็เข้าไปแล้วนะครับเน้นเจ็ด สรุปช่วงนี้ก็เจ็ดอย่างเดียวเลยนะครับเน้นเจ็ดไปเจ็ดอะไรก็แล้วแต่คุณนะครับเจ็ดห้า เจ็ดเก้าหรือว่าจะเจ็ดห้าเก้าก็ได้นะครับ อ่ารอบที่สอง เก้าแปดนะครับเก้าแปดที่ผมเน้นบ่อยมากนะครับเก้าแปด อันนี้ผมก็ถูกตัวนี้หนักเลยตัวนี้ผมเน้นตัวนี้นะครับเน้นส่วนตัว เก้าแปดแล้วก็มาสี่เจ็ดก็เข้าเจ็ดอีกนะครับโอเค อ่ารอบต่อมารอบสี่ไม่ ไม่มาเป็นเลขคี่นะครับห้าเจ็ดเก้าแต่ก็มาเป็นสูตรศูนย์เห็นไหมครับ มันก็ไม่พ้นสี่สูตรนี่แหละครับนะครับ เดี๋ยววิธีเล่นก็เดี๋ยวจะดูอีกทีนะครับอ่าเช่นฮานอยปกติศูนย์มาแล้วนะครับอ่าแล้วคุณก็ตามเลยครับถ้ามันยังมาไม่ครบสองศูนย์นะครับต่อวันนะที่บอกเมื่อวานบอกอยู่นะไปฟังคลิปได้นะครับ บอกว่าศูนย์จะช่วงนี้จะมาสองครั้ง บอกอยู่นะครับบอกอยู่นะ อ่าบอกอยู่นะครับโอเคนะส่วนอ่ามาฝั่งเลขเลขล่างนะครับรอบแรกก็แห้วไปนะครับ รอบสอง หกมาศูนย์ หกมาหก ศูนย์นะครับได้นะครับจริงๆศูนย์ก็เป็นเลขคู่นะครับแต่ผมไม่แยกเป็นสูตรศูนย์นะครับ เพราะว่าคุณจะได้สองเด้งนะครับเช่นคุณ รูดหกนะครับแล้วก็คุณก็รูดศูนย์ด้วยนะครับเพราะว่าอย่างวันนี้ หนึ่งสุดอ่าฮานอยที่หนึ่งฮานอยที่สองยังไม่มานะครับ หนึ่งก็คือเฉพาะกิจนะสองคือพิเศษมันก็จะมามันก็น่าจะมาฮานอยที่สามนะครับคุณก็จะได้สองเด้งนะ นะครับ ก็พยายามฟังคลิปนะครับ พยายามฟังคลิปนะครับ ที่บางทีสรุปอ่ะมันไม่ได้บอกอะไรนะเลยช่วงหลังก็ไม่ได้สรุปไม่ได้เขียนเป็นแบบสรุปให้ว่าต้องเล่นอะไรนะ เอาแบบความเข้าใจนะโอเคนะครับ โอเค ก็สรุป ก็ถูกหมดทุกเลขนะครับ ด้วยสี่สูตรเหมือนเดิมนะครับ นะครับโอเค ฝากช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ ดีกว่าเล่นมั่วๆนะครับ ย้ำเลขมันมีแค่เลขคู่เลขคี่นะครับ นะครับ คุณอาจจะคิดเองก็ได้นะครับ ว่าจะต้องทำยังไงนะครับ โอเคครับ ไปที่ช่วงที่สองนะครับ ไปช่วงอ๋อแล้วก็มีอ๋อมีเบิ้ลมาอีกนะครับอ่าใช่เมื่อวานบอก บอกว่า เมื่อวานคือวันที่สามเบิ้ลมันไม่มาผมก็เลยฟันธงว่าวันนี้น่าจะมานะครับ ส่วนวันที่ห้าจะมาไหมนะครับ เดี๋ยวดูช่วงที่สองนะครับโอเคนะครับ ช่วงที่สอง พบกับช่วงที่สองนะครับ สมาชิกที่น่ารักทุกคนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ ช่วยแชร์ด้วยนะครับ กด ไลค์นะครับ ไม่ค่อยมีคนกดไลค์กันเลย กดไลค์กดแชร์นะครับ เข้าจริงนะครับ โอเค สูตรที่หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ สมาชิก นะครับ เอฟ ซี นะครับ สูตรที่หนึ่งของเราก็คือรูด รูดเลขคี่นะครับ รูดบนเอาโทษ บนนะครับบางทีก็ลืมลืมนะครับ รูดบนนะครับไม่ใช่รูดทั้งบนทั้งล่างเฉพาะบนเราแบ่งฝั่งนะครับ สมาชิกใหม่นะครับ ครับรูดบนเป็นเลขคี่นะครับหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้านะ อันนี้รูดไปเลยครับปุ๊บอ่าน้อยๆก่อนนะครับ วิธีเล่นรูดน้อยๆแล้วก็มาเน้นโอ้โหช่วงนี้ฮะแทบไม่ต้องบอก เจ็ด เก้า กับห้านะครับ วันที่สี่ เจ็ดก็มาเก้าก็มานะครับ ฉะนั้นก็น่าจะดูน่าจะเน้นตัวนี้นะครับรูดเพิ่มเจ็ด เก้าแล้วก็ห้านะครับ เจ็ด เก้า ห้าเคประมาณเท่านี้นะครับสูตรที่หนึ่งผ่านไปบนนะครับของสี่นอยรวมนะครับของสี่นอยไม่ใช่เฉพาะ หนึ่งนอยนะครับ เพราะมันเข้าวันหนึ่งสามนอยสองนอยเป็นต่ำๆก็เห็นอยู่นะครับ ครับเล่นไปเลยครับ สูตรสอง รูด ล่างนะครับอ่ารูดล่างสี่นอยนะครับสี่นอย นอนพอนะสี่นอย สอง สี่ หก แปด ศูนย์อันนี้คือหมดเลยนะเรียกว่าเลขคู่นะครับ แต่ว่าไม่ต้องครับมันเยอะไป นะครับอย่างที่บอกเราตัดสองนะครับเห็นไหมครับมีประโยชน์เราตัดไปเลยมันไม่มาอีกแล้วเพราะถ้ามันมานะครับบอกหลายทีแล้วมันก็จะมาประกบคู่กับสอง สี่นะครับไม่ต้องตกใจนะที่ตัด หรือบางคนชอบสองก็ไม่เป็นไรนะครับรู้ได้เลยนะครับเลขคู่นะครับ นะรูดล่างเป็นเลขคู่อ่ะลืมโทษโทษ เน้นเหมือนเดิมครับ สี่ หก แปดนะครับมั่นใจมาอยู่นะครับรีบนะครับรีบนะครับ รีบเลยครับรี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 บตวงเลยครับรีบตักตวงครับ ช้าอดหมดนะครับช้าอดหมดเมื่อไหร่เปลี่ยนฝั่งนะครับตัวใครตัวมัน ครับช่วงนี้ยังมาอยู่นะครับยังไม่ต้องกลัวนะครับ เมื่อกี้ก็ลองดูแล้วนะถึงจะเปลี่ยนฝั่งมันก็มีต้องมีเลขคู่อยู่ดีนะครับไม่ต้องตกใจเรายังมีสูตรศูนย์ให้เล่นอยู่นะครับโอเค ศูนย์นะครับศูนย์มา สองศูนย์ต่อวันนะครับที่มีเลขศูนย์อยู่นะครับก็รูดไปก่อนบนล่างนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับอ่า ล่างมาศูนย์หกวันนี้อ่าวันที่สี่ออกศูนย์หกอ่าขณะมา มาอยู่ฝั่งล่างเพราะเป็นเลขคู่นะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับ อย่างเบิ้ลอย่างเบิ้ลเก้าเก้าก็ยังมาฝั่งล่างเลยนะครับ ก็ถ้าเป็นศูนย์ กับเก้าก็บอกแล้วว่าให้รูดบนล่างนะครับแล้วก็คุณก็เน้นอ่า เน้นนะครับเน้นเป็น ฝั่งล่างก็เป็นเลขคู่ไปนะครับโอเคนะครับแต่ต้องรูดให้หมดครบนะครับศูนย์ถึงเก้านะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สองอะไรเงี้ยแล้วก็ ศูนย์เป็นหลักหน่วยแล้วก็ศูนย์เป็นหลักสิบนะครับ โอเคนะศูนย์ล่างศูนย์หก ศูนย์เก้านะครับพรุ่งนี้ วันที่ห้านะครับวันที่ห้าอังคารนี้ น่าจะมาศูนย์เก้านะครับอ่าเนี่ยเราจะมีช่วงใหม่เป็นช่วงทริคนะครับจะแยกออกไปว่า หกไอ้เก้าก็คือหกตัวเดียวกันนะครับบางคนก็ยังรู้ยังไม่รู้นะครับบางคนที่ไม่ได้แบบเออคิดสูตรอะไรนี้นะครับเล่นอย่างเดียวก็อาจจะไม่เข้าใจ นะครับเดี๋ยวจะมีทริคให้นะครับก็จะได้แบบดูเองเลยสมมติว่ามันออกเก้าวันนี้เก้าเก้ามาแล้วผมก็แน่ใจเลยว่า มันจะต้องมีหกในรอบต่อไปนะครับโอกาสนะโอกาสที่จะมีนะครับเราก็จะได้เน้นให้ถูกนะครับโอเค สูตรที่สี่เบิ้ล เบิ้ลมาไหมห้าสิบห้าสิบนะครับ ห้าสิบห้าสิบเพราะช่วงนี้ นะครับห้าสิบห้าสิบอันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะครับแต่ที่บอกนี่ไง เมื่อวานลืมเขียนโทษนะครับที่ยังไม่มานะเก้าเก้าก็มาแล้วทีนี้ก็เหลือหนึ่งหนึ่งนะครับ ก็บางทีก็จำไม่ได้นะครับก็ลองดูดูช่วยช่วยกันนึก มีเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งที่ยังไม่มา แล้วก็มีหกหกนะครับโอ้หกหก เก้าเก้ามาแล้วหกหกมาแน่ครับหกหกนะครับเบิร์ด เก้าเก้าอันนี้เป็นชุดชุดของมันนะครับอ่าลองดูนะครับ นี่ชุดของมัน โอเค เก้าเก้านี่ครับหกหกเก้าหกหกเก้านะครับพวกนี้นะครับอ่านะครับ นี่คือชุดของมัน แล้วก็มีอะไรสี่สูตรไปแล้วอ่าคี่บนคี่ล่างคู่ศูนย์เบิ้ลเลขเก่าเลขเก่า เลขเก่านะครับ สูตรเลขเก่าอ่า เลขเก่านะครับ เมื่อวันที่สี่ไม่มานะครับ ไม่มา <coughs> แต่เป็นแต่มาแต่เอาเลขเก่าของวันที่สองมาเก้าแปดนะครับพี่ ยังวนเวียนอยู่นี่แหละครับเก้าแปดเก้าห้านะครับระวังให้ดีๆนะครับพรุ่งนี้เก้าแปดเก้าห้านะครับ เลขเก่านะครับก็จะมีเจ็ดหก เก้าเก้านะครับเก้าเก้า เจ็ดหก แล้วก็เก้าแปด เก้าแปด แล้วก็ ศูนย์หก ศูนย์สาม ศูนย์มาดีจังเลยนะครับเห็นไหม แล้วก็สี่เจ็ดแล้วก็หกศูนย์ หกศูนย์นะครับ ประมาณนี้อาจจะแคปก็ได้นะครับหรือจะย้อนไปดูด้านหน้าก็ได้นะครับต้นคลิปนะครับ มันก็จะมีเลขเก่าของวันที่สามอยู่เอ้ยโทษวันที่สี่ตุลาคมนะครับ อ่าอันนี้คลิปอันนี้เป็นคลิปของฮานอยวันที่ห้านะครับสี่ฮานอยนะ ของเราสี่ฮานอยนะครับเพราะเราจะถูกทุกนอยนะครับ ไม่ได้เจาะเฉพาะนอยหนึ่งนอยใดนะครับโอเคครบละ โอเคไปดูทริคนะครับทริคทริคทริค เก้าอ่าทริคแรกนะครับอย่าลืมนะ เก้า ชุด ชุดนี้นะครับอ่าครับเห็นไหม มันก็วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยที่บอกนะครับเมื่อวานใครฟังคลิป ก็น่าจะเดาถูกนะครับอ่านี่ครับ มาเก้าสามแล้วเห็นไหม ใช่ไหมอืม มันวนอยู่อย่างเงี้ยแหละครับไม่ไปไหนเลย นะครับ เก้าสามมาแล้วเก้า เก้าห้ามาตอนแรกก็มาเป็นเก้าแปดแล้วก็มาเก้าสามก็วนอยู่สามเลขเนี่ยนะครับใครชอบหมวดเก้า ก็ติดเอาไว้เลยนะครับเอาไว้เป็นเจาะอย่างนี้ครับแต่ก็เรารูดเก้าอยู่แล้วนะ โอเคถ้าไม่ต้องเปลืองก็ ครับเพราะเราเน้นรูดบน โอเคเป็นเลขคี่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็สี่หกแปด สี่หกแปดนะครับ ก็ใส่ศูนย์เลยนี่นี่ไง โอเคนะครับอ่าเห็นไหมวันนี้ก็ออกศูนย์หกนะครับ เบิ้ลเบิ้ลนะครับหรือจะไปใส่เป็นเบิ้ลก็ได้นะครับ หกหกน่าจะมาได้ละมั้งครับวันที่ห้านี้นะ หกหกเมื่อก่อนหกหกบ่อยนะครับบ่อย แล้วเก้ามาแล้วหกหกก็ต้องมาครับไม่เกินสองวันนี้นะครับ แปดแปดบ่อยมาก โอเค ประมาณนี้นะสี่หกแปดนะครับสี่หกแปด แล้วก็เก้าเป็นหกนะครับอย่างเช่น อ่าเก้าเก้า นะครับรอบถัดมาอย่างเงี้ยนะครับโอเค มันก็มาเป็นหกนะครับออกเจ็ดหก แล้วก็มีอะไรอีก โอเคหกสี่แปดอ่าดูนะครับสูตร หกสี่แปดนะครับสี่แปดหกนะครับดู วันที่สี่นะครับเลข เดี๋ยวเราเขียนใหม่โทษนะครับ สี่ แปดหกนะครับ เนี่ยมันเป็นเลขพี่น้องกันดูนะ เมื่อวันที่เจ็ดไอ้โทษวันที่สี่ตุลาคมนะครับบนนะออก ดูดีๆนะครับ นี่ไงหกแปดรอบต่อมานะครับผม ผมไม่ได้ไลฟ์สดอย่างเงี้ยผมจะบอกเลยว่ามันมาสี่นะครับนี่ก็มาสี่จริงๆนะครับ เห็นไหมครับหก แปดแล้วก็สี่ประมาณนี้นะ แต่ก็ไม่ทุกครั้งเนี่ยก็แต่ก็ใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่ ยิ่งยิ่งยิ่งล่างนะครับหกสี่แปดชัดเลยนะครับเมื่อวันที่สามเห็นไหมครับหกมาสี่มาแปดแล้วก็รอบสุดท้ายหรือหกก็มาจริงๆด้วยประมาณนี้นะลองเอาไปใช้ดูนะครับสูตรนี้ทริคนี้นะครับโอเคสามตัวสามตัวนะครับช่วงสามตัวมาไหมสามตัวก็มาหามนะครับก็ยังคงไม่ไม่พ้นคำว่าหามกับเรียงนะครับเรียงยังไม่มานะครับแต่ก็มาหามหามก็คือมีเลขเบิ้ลนะครับก็มาเป็นอ่าฮานอยปกติเห็นไหมเห็นไหมครับมาฮานอยปกติเนี่ยจะมาหามกับเรียงนะครับมีอยู่แค่นี้สี่เจ็ดสี่เจ็ดมันก็คือสี่เจ็ดเจ็ดนะครับเจ็ดเป็นเลขคี่นะครับประมาณนี้นะสี่เจ็ดเจ็ดอ่าวันนั้นฮานอยออกสองสองศูนย์เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะรวบรวมดูให้นะครับในปกติสำหรับคนชอบฮานอยชอบสามตัวนะครับฮานอยปกตินะให้ใส่ที่ฮานอยปกตินะครับดูนะครับที่มันเคยออกนะครับอ่าแคปไปก็ได้นะครับแปดหนึ่งหนึ่ง สองสองศูนย์นะครับหนึ่งเนี่ยเบิ้ลโอ้โหง่ายมากเลยเนี่ยหนึ่งหนึ่งสองสองนะครับแล้วก็มาสามเจ็ดเจ็ดมันก็คือเจ็ดเจ็ดเห็นไหมครับแล้วก็มีอะไรอีกอ่ะแล้วก็มาวันนี้ก็เป็นสี่เจ็ดเจ็ดสวยมากเลยอ่ะเนี่ยเลขเรียงครับนี่ครับที่เคยออกนะครับอันนี้คือของฮานอยปกตินะครับใครจะเล่นสามตัวก็ให้ให้ใส่เลขหามที่ฮานอยปกตินะครับฮานอยอาจอื่นก็อาจจะออกได้นะครับแต่ว่ามันก็เยอะไปเอาเอาฮานอยปกติเดี๋ยวก็พอครับที่มันออกบ่อยนะเนี่ยอันนี้ผมที่รวบรวมมาให้ดูนะครับก็จะเป็นของวันที่อ่าตั้งแต่วันที่หนึ่งนะหนึ่งวันที่หนึ่งตุลาคมออกแปดหนึ่งหนึ่งวันที่สอง สองสองศูนย์วิธีอ๋อวิธีนะครับทีนี้จะเล่นถ้าเรามั่นใจดูนะครับอ่าถ้าเรามั่นใจว่ามันฮานอยปกติมันจะมาเลขหามใช่ไหมถ้าถ้าเราชอบอ่าสมมติถ้าเราชอบหนึ่งหนึ่งวิธีเล่นใช่ไหมครับก็ต้องต้องก็เหมือนคล้ายๆรุ่นนั่นแหละครับก็หนึ่งถึงเก้านะครับอ่าอย่าไปนึกออกไหมครับได้แน่นอนครับแต่ก็โต้นนะครับคุ้มอยู่นะฮะสามตัวได้เยอะอยู่อ่านะครับหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง จนถึงหนึ่งหนึ่งสามจนถึงหนึ่งหนึ่งเก้านะครับรูดได้ครบนะโอเคเข้าใจนะครับ สามเจ็ดเจ็ด สี่เจ็ดเจ็ดนะครับ ถ้าเราชอบเจ็ดเจ็ดแล้วก็ไล่ไปเลยเจ็ดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเจ็ดสองอะไรประมาณนะครับจนถึงเจ็ดเจ็ดเก้านะโอเค ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ สรุปก็เหมือนเดิมนะครับของเรามีสี่สูตร สยบทุกน้อยจริงๆนะครับหนึ่งคี่ บนนะครับ สองคู่ล่าง สามศูนย์มาสี่เบิ้ลมาจบมีแค่นี้ นะครับเลขเก่าเลขเก่า เลขเก่าวันนี้ไม่มาพรุ่งนี้มาครับฟันธงครับ โอเคประมาณนี้นะครับช่วยกันแชร์นะครับจะได้ถูกกัน นะครับจะได้ถูกกันทั่วหน้าสำหรับคนที่เล่นอยู่แล้วนะครับอ่าสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นก็ไม่ต้องเข้ามาในวงการนะครับ โอเคสวัสดีครับ